ก็พี่ณเดชน์กับแม่แก้วมีสาขาใหม่ค่ะที่ แฟชั่นไอแลนด์อือหือก็ได้ไปลองทานส้มตำที่นู่นอร่อยดีค่ะ
คือมันเหมือนว่าเป็นสยบข่าวหรือเปล่าเพราะว่าก่อนหน้านี้เหมือนมีข่าวว่าเราสองคน
มันเหมือนเป็นการ เลี้ยง
ไม่ค่อยมีปัญหากันอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอคะไม่ ไม่ได้ทะเลาะกันหรือว่าไม่ได้อะไรเลยค่ะเหมือนเดิมใช่แค่ไปกินข้าวแค่ไปลองทานอาหารที่ลำนาเฉยๆ
อืม
ได้เจอกันบ่อยไหมคะ
อืมอาจจะไม่บ่อยเท่าเมื่อก่อนค่ะแต่ว่าก็ยังได้เจอกันอยู่ค่ะด้วยโฆษณาที่ยังถ่ายด้วยกันอยู่
อือฮึ
พอมีภาพออกมาคนก็แซวเลยว่าแบบว่าทั้งสองครอบครัวไปกินข้าวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็เป็นสองครอบครัวจริงๆค่ะที่ไปกินข้าวกัน
ก็ถือว่าเป็นอืม
เขินไหมพอแบบว่าเขาแซวกันหนักๆเลย
ไม่ค่ะมันไม่ ไม่หรอกค่ะก็อย่างที่บอกอะค่ะคือ เปิดร้านใหม่ก็อยากจะแบบไปสนับสนุน
อืม ค่ะเรียกว่าเป็นเรื่องปกติเปล่าคะทั้งสองครอบครัวทานข้าวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
เป็นเรื่องปกติมากค่ะเพราะว่าเมื่อก่อนก็กินด้วยกันบ่อยๆอยู่แล้ว
อืม
เหมือนตอนนี้เริ่มเปิดมากขึ้นป่ะคะสำหรับคู่เรา
อืม
No ก็เหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิมค่ะ
แต่ก็ใช้คำว่าครอบครัวไปทานข้าวกับครอบครัว
เพื่อน เพื่อนสนิท
ก็ครอบครัวหนูกับครอบครัวพี่ณเดชน์
เออเพราะว่าเห็นมีเลี้ยงสองรอบแต่ว่าอีกรอบนึงมีเจมมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยหลายคนก็มองว่าเออมันเป็นแบบว่าการไปสวีทกันแค่สองครอบครัวอย่างนี้หรือเปล่า
อ๋อใช่ค่ะ ไม่หรอกค่ะไม่ค่ะก็ ตั้งแต่ปีใหม่ค่ะยังไม่ได้มีโอกาสแบบว่ามานั่งทานข้าวมานั่งคุยต้องเคลียร์คิวกันด้วยค่ะเพราะว่าทำงานด้วยกันบ่อยเลยพี่อากับเจมาต้องมาค่ะ <chuckles>
อืม
อย่างล่าสุดเห็นพี่ณเดชน์ไปรับอุปการะน้องหมาใช่ไหมคะเรารู้เรื่องนี้ป่ะคะ
อ๋อ รู้ค่ะรู้ค่ะเห็นน้องเย็นเย็น
อืม
โดนแบบว่าตัวเงินตัวทองกัดกัดขาข้างหนึ่งหลุดค่ะก็เลย พี่ณเดชน์เจอก็เลยเอาไปเอามารักษาแล้วก็เลี้ยงดู
หลายคนมองว่าชื่อเย็นเย็นมาจาก NY YN
ได้
โอ
หรือเปล้่า
ไม่น่าจะใช่นะคะ
เออ
ไม่น่าหนูว่ามันน่าจะเป็นชื่อแบบว่าแบบตั้งแต่ตอนเด็กๆของเขามากกว่า
ได้ได้
เรามีได้ถามพี่ณเดชน์ไหมคะว่าทำไมถึงตั้งชื่อว่าเย็นเย็นเลย
มึง ช่วยตั้งหรือเปล่าอะไร
ไม่รู้ค่ะหนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าทำไมมันชื่อเย็น
เขาก็แซวว่ามาจากญาญ่านึกถึงญาญ่าอะไรอย่างเงี้ย
ส่วน
ๆยาย่าแล้วเย็นๆเหรอคะ เออ ไม่น่าจะใช่ค่ะ
ส่วนตัวเรารู้สึกไหมว่าเออมันดูแบบว่ามันเกี่ยวกับชื่อเราจังเลย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวค่ะไม่เกี่ยว
อืม
ไม่รู้อ่ะ
<chuckles>